สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมาพักที่ ขุมวิทนะครับ เนื่องจากว่าติด COVID-19 อาการขึ้นมา 2 วัน อาการไม่สบาย 2 วัน กักตัวอยู่ที่บ้านแยกห้องนอนกับภรรยากับลูก หลังจากนั้นวันที่ 3 ตอนเช้าเนี่ยผมก็เทสดูว่า มีเชื้อไหม ปรากฏว่าใช้ตัว ATK ตรวจแล้วก็เจอว่าเป็นโควิดนะครับมีขึ้น 2 ขีด ก็เลยมาที่โรงพยาบาล นะครับ ติดต่อที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็ นำให้เราพาเรามาที่ นี่คือห้องที่ เป็น hospitel ที่ทาง โรงพยาบาลปิยเวชนะฮะ ต้องให้เครดิตโรงพยาบาลปิยเวชซึ่งดูแลเรานะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเลย นี่คือบรรยากาศโต๊ะทานข้าวนะครับ วันนี้ผมอยู่คนเดียว ก็ต้องไปลุ้นต่อว่าภรรยาและลูกจะติดไหม นะครับ ถ้าภรรยาและลูกติดก็อาจจะต้องมาพักด้วยกัน ตามมาตรฐานของ การรักษาการกักตัวนะครับ เพื่อไม่ให้ มีอาการที่รุนแรงขึ้น อันนี้คือโต๊ะทำงานแล้วถือโอกาสได้ ถ้าอาการดีขึ้นหรือไม่เป็นอะไรมากก็นั่งทำงานได้ นะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ มีอ่างอาบน้ำด้วย ถ้าใครต้องการที่จะ พักผ่อน ถือว่าได้ ดูแลตัวเองต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราหายจากโรคนี้ นี่ก็เป็น ลง ห้องนอน ครับ ส่วนข้างนอกก็จะเป็น บรรยากาศของข้างนอกครับ ก็ดูแลกันนะครับ ขอบคุณปิยเวช